ยาอัยยูฮันนาสุกดจาอัตกุมเมาอิซะตุมมิรร็อบบิกุมวะชิฟาอุลลิมาฟิสซุดูรวะฮุดาวะเราะห์มะตัลลิลมุอ์มินีนกุลบิฟัฎลิลลาฮิวะบิเราะห์มะติฮิ อยู่ในซูเราะห์ยูนุสอายะห์ที่57กับ58ซูเราะห์ยูนุสนบียูนุสนะแต่อัลลอฮ์มาตั้งชื่อเป็น ซูเราะห์ยูนุส 57อายะห์ที่57กับ58อัลลอฮ์บอกยาอัยยูฮันนาสโอ้บรรดามนุษย์เอ๋ย อัลลอฮ์นะพูดเพราะนะ โอ้บรรดามนุษย์เอ๋ย กอดจาอัตกุมเมาอิซะตุมมิรร็อบบิกุม ความจริงนะได้มาหาพวกท่านแล้วนะ อะไรล่ะเมาอิซะห์เมาอิซะห์คำเดิมคือการตักเตือน ก็คือนะซีฮัตคำเตือนเมาอิซะห์ จากพระเจ้าของพวกท่านในที่นี้เมาอิซะห์ก็คืออัลกุรอานก็คืออัลลอฮ์ได้ประทานอัลกุรอานมายังพวกเจ้าแล้วนะ วะชิฟาอุลลิมาฟิสซุดูรและที่ประทานมาก็เพื่ออะไรเพื่อที่ให้อัลกุรอานนั้นมารักษา มาขัดเกลามาชำระล้างมาทำให้บริสุทธิ์กับหัวใจ วะฮุดาวะเราะห์มะตุลลิลมุมินีนและ อัลกุรอานนั้นถือเป็นทางนำและความเมตตาที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้กับบรรดามุมินทั้งหมด พอเสร็จแล้วปุ๊บอัลลอฮ์กล่าวต่อในอายะห์ที่58กุลบิฟัฎลิลลา มุฮัมมัดจงกล่าวบิฟัฎลิลลาด้วยกับอัลกุรอานนี้ถือเป็นความโปรดปราน จาก อัลลอฮ์วะเราะห์มะติฮีวะบิเราะห์มะติฮีและด้วยกับความเมตตาจากอัลลอฮ์ พี่น้องครับ อัลกุรอานประทานลงมา ความหมายในที่นี้ก็คือ บิฟัฎลิลคำว่าฟัฎลุนเห็นไหมฟัฎลุนโปรดปรานเนี่ยอัลกุรอานที่เราได้อ่านเมื่อสักครู่เนี่ยที่ก่อนหน้าเนี่ยชั่วโมงเมื่อกี้พี่น้องได้รู้ความหมายอย่างนู้นอย่างนี้สั่งอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ นี่เป็นความโปรดปรานนี่ไง หัวข้ออะไรเนี่ยการแสวงหาความโปรดปรานของอัลลอฮ์หรือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เท่ากับอัลกุรอานที่เราเรียนนี่เราได้รับความโปรดปรานแล้ว แต่อีกแหละพี่น้องครับมันมีประเด็นอีกหลายอย่างที่พี่น้องใจเย็นๆเราค่อยๆขยับไปก่อน คำว่าอัลฟัตความโปรดปรานนี่มาจากไหน ถ้าเราไปดูในสุเราะห์อัลหะดีษอายะห์ที่29อัลหะดีษนี่แปลว่าเหล็ก อัลหะดีษหะดีษ เนี่ยไม้เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นหะดีษ เป็นเหล็ก เข้าใจนะ ขาตั้ง ไอ้โทรศัพท์เนี่ยมันเป็นหะดีษมันเป็น เหล็ก นี่ได้ภาษาอาหรับอีกแล้ว
แล้วอาจารย์หะดีษก็ชื่อเหล็ก
ฮะ
อาจารย์หะดีษชื่อเหล็ก
ใคร
มีอาจารย์หะดีษมา
นั่นตัวซาหะดีษ หะดีษฮาดานยาซา อาจารย์หะดีษ เข้าใจป่ะ ถ้าฮาดานยาดันหะดีษแปลว่า เหล็ก ไม่ใช่อาจารย์เหล็กไม่ใช่หะดีษ เดี๋ยวไปเจออาจารย์เหล็กอาจารย์เหล็กใครบอกครูจูเขาได้ว่าผมมาสิไม่เอานะไม่เอานะ เอาแล้วพี่น้องครับดูต่อ ในขณะที่เราต้องรู้ว่าใครแหละที่เป็นเจ้าของความโปรดปราน อย่าลืมนะอัลลอฮ์ยืนยันอัลลอฮ์เป็นเจ้าของความโปรดปรานนะ ในสุเราะห์อัลหะดีษอายะห์ที่29ที่อัลลอฮ์บอกว่าอันนัลฟัฎลาบี